อ๋อ สวัสดีอีกรอบด้วยพี่น้อง หลังจากที่เราไปขึ้นสูงหวาดเสียวผึ้งตอดหำหำหดไปนะครับ พานต้นพามาเบิ่งหางที่พานต้นมาเจอไปครับอยู่ต้นบกม่วงครับ หางใหญ่เติบอยู่ครับ
โดนแล้วครับ
เดี๋ยวลองขึ้นไปเบิ่ง เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า สิมีอะไรบ่ เดี๋ยวดูก่อนพี่น้องผมขึ้นได้บ่ขึ้นบ่ได้เดี๋ยวติดกล้องพันต้นขึ้นไปนะครับ ไป ขึ้นมาใกล้เลยพี่น้องกล้องมัวๆเดี๋ยวเพิ่งย้อนที่แตกแล้วขึ้นมาแหงปวด ดำคือมึกอยู่ข้างหน้านั่นนะครับเดี๋ยวจุดครบก่อน เมื่อย หายใจพอออก สักครู่ครับ โอ้โชคดีเลยปะควันฮอดไหม ควันฮอดเพิ่งเลยไปเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งข้างบน นี่ครับอยู่ใกล้นี่เนาะ เดี๋ยวเอาควันใส่มันก่อน มันที่แตกมันต้องจุดให้อีกใหม่เลยนะ ข้างใหญ่อยู่ครับเพราะว่ามันยาน ควันใส่มันเด้อพี่น้องเอาเพิ่งก็ได้ มันมีอย่างเงี้ย กระทงกระถาโอ้ขาวพันต้น โอ้โหโอ้ผู้สาวส่ำน้อยเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมไปนั่งตรงนี้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งงามๆหน่อยครับ อยู่ไกลเลยเด้อพี่น้องโอ้ผู้สาวส่ำน้อยซะด้วยโอ้โอ้ผู้สาวส่ำน้อย
โอ้ผู้สาวส่ำน้อยเจ้างามเลิศลอยเนื้อกลอยมีแฟนหรือยังสิบสี่สิบห้า
เจ้าคือทอดวงกลางละพานตน เดี๋ยวเบิ่งหัวน้ำหน่อยครับก็ ใหญ่ครับใหญ่
อยู่
<laughs> ใหญ่หน่อยนึง นี่ โอ้คักอยู่หัวน้ำอ่ะ พูดอ่ะ กวดเอาเอง เดี๋ยวให้พานต้นตัดทางนั้นเลยพี่น้องเขาจะถ่ายทางนี้ โอ้เอาแต่หัวน้ำติ น้องครับหัวน้ำหน่อยครับ งามหยดย้อยหยาดเยิ้ม ผู้สาวส่ำน้อยขาวแต่ขอบครับอันนี้ผู้สาวส่ำน้อยคือสีมีผัวแล้วนะครับ <laughs> ที่ตัวเฮานะครับว่าโสดนะครับ ตัดครับ งามงามงามพี่น้อง เบิ่งหัวน้ำครับโอ้โหเกี่ยว
คัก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 
คนตัด โอเคครับพี่น้องพานต้นบอกว่าให้ผมตัดสั้นวะ อ่าอยู่ทางคักสั้นวะ ตัดกระตัดนะครับ เดี๋ยวด้วยครับบางเดี๋ยวอย่าว่ากันปาดเกสรก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ ใส่ถุงมือ
ฮะ ยังไม่ทันได้ยังไม่ทันได้จับ มาใส่ก็ได้ มาไหม มี ใส่ถุงมือเพื่อความสะอาดคุณพี่น้อง เกสรนะครับงาม
โอ้ผู้สาวส่ำน้อยเจ้างามเลิศลอยเนื้อกลอยมีแฟนหรือยังสิบสี่สิบห้า
เอาพี่น้อง พี่น้องกับกล้องค้างเด้อบางนั้นนะเบิ่งหัวน้ำไป <laughs> ค้างๆก็อย่าว่ากันตัดหายตัดหายเลยครับโอ้กล้องมันฮ้อนมันชอบค้างเลยครับ
นี่ครับ
บูรู้ว่าเป็นกับแบตหรือเปล่าเดี๋ยวอีกหน่อยมันก็สิค้างนะครับเดี๋ยวให้พานต้นเอาน้ำใส่ถุงก่อน งามอยู่ครับได้จากโลอยู่วะเนี่ย
ฮัลโหลครับ
โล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 เหล็ก โอเค ไปพี่น้องเบิ่งผลงานนะอันนี้บอกเอาด้วยครับเนี่ย ทางหามันอยู่นะครับเดี๋ยวได้อีก
ไม่มีขยายพันธุ์
สรุปผลงานทางน้อยนะครับพี่น้องครับสั้นๆเด้อคลิปนี้นะครับกับหัวน้ำจากโลอยู่นะครับเกสรก็งามนะครับก็เอามาแต่หัวน้ำครับหังเอาไว้ทางนู้น มีดก็เอาไว้ทางนู้นครับมีดตัดผึ้ง
ดีครับ
<laughs> ดีครับไปขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับอย่างไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่มบ้านโคกเด้อครับพี่น้องฝากไว้เด้อลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
โอ้ผู้สาวส่ำน้อยเจ้างามเลิศลอยเนื้อกลอยมีแฟนหรือยังสิบสี่สิบห้า